ข่าวประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ล่าสุด เงินเบี้ยคนพิการโอนแล้ววันนี้ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ กดมาจากตู้ เอ ที เอ็ม ยืนยันจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ นักข่าวยืนยันเองเลยนะ ไปรับฟังกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมและรับฟังนะครับ สำหรับช่วงบ่ายนี้นะครับ ผมจะมายืนยันเกี่ยวกับเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพของผู้พิการนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ได้โอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับฟังคลิปนี้กันเลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นนะครับผม ผมอยากจะสอบถามพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับว่า เอ่อ มีใครณเวลาเนี่ยช่วงบ่ายเนี่ยนะ บ่ายของวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเนี่ยนะครับ มีใครได้เงินแล้วหรือยังนะครับ ช่วยบอกเราทีนะ ผมอยากรู้ว่าเงินเข้าบัตรพ่อแม่พี่น้องกันแล้วหรือยังนะครับ ถ้า ถ้าได้เงินแล้วให้กดหนึ่งนะครับ ถ้ายังไม่ได้ให้กดเลขสองนะครับ พิมพ์มาใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ทั้ง Facebook และ YouTube นะครับ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่าท่านได้เงินเข้าบัตรแล้วหรือยังนะครับ ได้เงินแล้วกดหนึ่ง ยังไม่ได้กดสอง โอเคครับ ไปรับฟังกันเลยครับ
ยินดีด้วยครับ เบี้ยคนพิการนะครับ สองร้อย บาทที่รัฐเติมให้ ให้ครบ หนึ่งพัน ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี้ เงินออกแล้วไปกดดูได้ครับ
ครับผม ก็ได้ฟังกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยืนยันจากนักข่าวคุณอนุวัฒน์จัดให้นะครับ ก็ขอบคุณจากคุณอนุวัฒน์ด้วยนะครับ ที่เกาะกระแสเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้เราได้ทราบ แล้วก็ทำคลิปวิดีโอออกมาให้เราทราบ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ คุณอนุวัฒน์ก็มีเครดิตที่ดีนะครับ ก็ขอบคุณด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นยืนยันจากทางกรมบัญชีกลางเองนะครับ เขาแจ้งเองเลยนะ เมื่อวานนี้นะ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะครับผม กรมบัญชีกลางเนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม กรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเบี้ยความพิการเพิ่มเติม สองร้อย บาทนะครับ ตามที่คุณอนุวัฒน์กล่าวไว้เลยนะครับ ให้ผู้พิการเนี่ยที่มีบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เอ่อ รอง รองอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ย โฆษกกรมบัญชีกลางนะครับ เขาเปิดเผยว่าตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้เพิ่มเบี้ยความพิการเป็น หนึ่งพัน บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคมเนี่ยเป็นต้นไปนะครับ สำหรับ สำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคาร หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเนาะ จากเดิม แปดร้อย บาทต่อเดือนนะครับ และผู้พิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเข้าบัญชีธนาคาร แปดร้อย บาท และจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มอีก สองร้อย บาทนะครับ โดยจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money เนี่ย ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย กรมบัญชีกลางได้จ่ายเบี้ยความพิการให้แล้วนะครับ เดือนตุลาคมเข้าบัญชีธนาคารผู้มีสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่มเติมอีก สองร้อย บาทต่อเดือนเนาะ โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินเข้ากระเป๋า e-money นะครับ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ก็คือวันนี้เช้านะครับ วันนี้เลย วันนี้เลย ก็คือวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับ ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับ ที่ได้เงินเนี่ย ที่ได้เงินไปแล้วเนี่ย สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะ กรมบัญชีกลางแจ้งเองเลยนะ เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการ เอ่อ ความจำเป็นสำหรับของผู้พิการนะครับ ทั้งนี้การจ่ายเบี้ยความพิการเนี่ย ในเดือนถัดไปยังคงจ่ายตามปฏิทินที่กำหนดนะครับ เดี๋ยวผมจะมีมาให้ดูนะ ทุกวันที่ สิบ ของเดือนเนาะ หากใครมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามว่าทำไมฉันยังไม่ได้เงิน ทำไมผมยังไม่ได้เงินอะไรเนี่ย สามารถโทรไปสอบถามได้ที่ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เลยนะครับ ในวันเวลาราชการนะครับผม นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เงินนะครับ หรือใครที่ได้เงินแล้วช่วยพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับ พิมพ์กันเข้ามานะครับ ใครที่เงินเข้าบัตรกันแล้วนะครับ ถ้าได้เงินแล้วกดพิมพ์เลขหนึ่งมา ถ้ายังไม่ได้กดพิมพ์เลขสองมานะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิธีการกดเงินสดออกมานะครับ ก็ง่ายๆครับ เหมือนเปรียบเสมือนบัตร เอ ที เอ็ม ของเราเนี่ยแหละครับนะ ก็เอาบัตรเนี่ยไปเสียบที่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็กรอกรหัสผ่านของเรานะครับ จากนั้นให้กดปุ่มกดปุ่มคำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ถ้าเครื่องไหนไม่มีคำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ให้ไปหาตู้ เอ ที เอ็ม ที่อื่นนะครับ ที่มีคำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้ามันหาแล้วมันไม่มีจริงๆเนี่ย ให้ไปติดต่อเรื่องที่ธนาคารเลยครับ เขาจะเอาเงินมาให้เราเลยเนาะ แต่ต้องพกบัตรประชาชนไปด้วยนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้ามีคำว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย ให้กดปุ่มที่ขอดูยอดเงินคงเหลือนะครับ จากนั้นก็สามารถกดออกมาตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็ จากพม.นะครับ ยืนยันนะครับ ได้รับ แปดร้อย บาทนะครับ จากเดิม ปรับเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับ เริ่มตุลาคมนะครับ ส่วนสำหรับใครที่มี สอง บัตรเลยนะ เป็นบัตรผู้พิการและก็บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย จะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับ ส่วนใครที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ทั้งสองส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้นะครับผม อ่า อันนี้ก็ตามที่ผมจะแจ้งเอาไว้นะครับ เป็นปฏิทินการจ่ายเงินนะครับ ของ สาม กลุ่มด้วยกันก็คือจะมีกลุ่มเด็กนะ แล้วก็กลุ่มผู้พิการ แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุนะ เป็นเงินเบี้ยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ สำหรับกลุ่มเด็กนะครับ อายุ ศูนย์ถึงหก ปีเนาะ จะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะครับ ตรงนี้ก็โอนไปเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมแล้วนะครับ สำหรับในเดือนถัดไปก็จะเป็น สิบ พฤศจิกายนนะครับ ต่อมาเป็นกลุ่มผู้พิการนะครับ เบี้ยความพิการจะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือน แต่มีเงื่อนไขพิเศษคือผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเนี่ยจะได้รับเพิ่มนะครับ รวมเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทเนาะ ในส่วนนี้ก็โอนไปแล้วเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมเช่นกันนะครับ ต่อมาในส่วนที่สาม กลุ่มสุดท้ายจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ จะได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทนะครับ เจ็ดร้อย บาทจะต้องอายุที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจะรับจะได้รับอยู่ที่ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบ ปีถึง แปดสิบเก้า ปี จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทนะครับ และ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็โอนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน วันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ สำหรับ สาม กลุ่มนี้ในเดือนถัดไปก็จะเป็นเดือนเดือนพฤศจิกายนนะครับ เขาก็จะโอนเงินมาให้วันที่ สิบ นะครับ แล้วก็ต่อด้วยวันที่ เก้า ธันวา แล้วก็ตามด้วย เอ่อ วันที่ แปด มกราคม สิบ กุมภาพันธ์ สิบ มีนาคม เก้า เมษายน สิบ พฤษภาคม สิบ มิถุนายน เก้า กรกฎาคม สิบ สิงหาคม และ สิบ กันยายนนะครับ ก็ยันปีหน้าเลยนะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นปฏิทินนะ สามารถถ่ายรูปเอาไว้ได้เลยนะครับ เช่นเดิมครับ หากมีข้อสงสัยหรืออะไรสามารถโทรไปที่สายด่วนพม.ได้เลยนะ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับผม สุดท้ายนี้ก่อนจากกันนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ได้ลง สอง คลิปวิดีโอล่าสุดไปแล้วนะ สามารถไปติดตามรับชมกันได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของบัตรคนจนเนาะ แล้วก็มีเงินเข้าในวันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หรือวันเสาร์ของเรานี่เองนะครับ ทั้งสองส่วนนี้สามารถกดออกเป็นเงินสดได้นะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ตามที่ผมแจ้งเอาไว้นะครับ ผมอยากทราบนะครับว่ามีเงินเข้าบัตรของพ่อแม่พี่น้องกันแล้วหรือยังนะครับ ถ้ามีเงินเข้าบัตรแล้วให้กดหนึ่ง ถ้ายังไม่ได้ให้กดสองนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของเบี้ยคนพิการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับฟังกันตรงนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้ด้วยกันนะครับ ถ้าจะกดถ้าชอบและถูกใจนะครับ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ให้หน่อยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สามทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สามทีวี ก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สามทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สามทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆ นานานะครับ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สามทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี ด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ